สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วกับสาวอีสานบ้านสวนค่ะมื้อนี้อยู่ที่บ้านสวนตามฝันคือเก่าเนาะค่ะบรรยากาศเช้าๆแบบนี้สาวอีสานสิพาเพื่อนๆไปเบิ่งวิธีการให้อาหารจิ้งหรีดค่ะนำมาเบิ่งเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เฮาอยู่ที่บ่อจิ้งหรีดเนาะค่ะอยู่กับยายแอ้วค่ะสาวสวยประจำบ้านสวนตามฝันนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆเลยค่ะเดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งบ่อจิ้งหรีดเนาะอายุประมาณ25มื้อแล้วเด้อค่ะ จิ้งหรีดที่เฮาเลี้ยงนะคะสิเป็นจิ้งหรีดอันพันธุ์ทองดำกับทองแดงผสมกันเลยค่ะ อาหารที่ให้ค่ะก็สิเป็นอาหารสำเร็จรูป ที่ซื้อเป็นกระสอบของอาหารจิ้งหรีดโดยตรงนะคะก็สิให้บ่หลายแล้วก็ สิให้ผัก เป็นอาหารเสริมนำเด้อค่ะผักที่ให้นี่เขาสิกินได้หลายอย่างบ่ว่าสิเป็นอ้อยหรือว่าผงชูรสอันนี้เป็นผักผงชูรสนะคะคนก็กินได้จิ้งหรีดก็กินได้คือกันนะคะ แต่อันนี้เราสิเด็ดให้เขากินเพราะว่าถ้าให้อาหารอย่างเดียวจิ้งหรีดมันสิใหญ่ช้าค่ะเราต้องให้พวกผักเป็นอาหารเสริมไปนำเนาะ นี่วางไว้แล้วเขาก็สิมากินเองเนาะค่ะ ก้างเนี่ยเราก็สิเอาไปต้มกินเองค่ะ ยายแอ้ว อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าเฮ็ดจั่งใดค่ะอันนี้แม่นอิหยังบอกเพิ่นแหน่ค่ะ
อันนี้ก็น้ำ อันนี้ใส่น้ำเพราะว่ามันใหญ่แล้วก็ต้อง เฮ็ดแบบนี้ เดี๋ยวจักหน่อย เขาก็สิ เข้ากักตอนนี้กำลังเข้ากัก กักแล้วก็สิเป็นปีก เพื่อว่าเราเฮ็ดแบบนี้ กันว่าบ่ให้เขาวางไข่ ถ้าเอาใส่ปุ๋ยบักพร้าวเขาสิวางไข่เราก็เปลี่ยนถาดน้ำ เปลี่ยนถาดน้ำ
ใส่ก้อนหินนี่เพื่ออิหยังค่ะ
อันก้อนหินนี่ก็ให้เขาไต่ให้เขาไต่บ่ให้เขาตกน้ำบ่ให้เขาจมน้ำตาย
บ่ให้เขาจมน้ำตาย อ๋อผู้ใด
เขาก็สิไต่
หิวเขาก็สิไต่ลงมากินน้ำ
เขาก็สิลงไปกิน ทางนี้ก็มีขวดเอาใส่ขวดให้ แต่เขาบ่ไปทางนั้นก็ให้เขากินทางนี้ อยู่ข้างล่างก็มี ก็ให้เป็นอาหารเสริม
ให้อาหารนี่ มื้อละจักเทื่อ
มื้อละสอง
มื้อละสองเทื่อ
เช้าแล้วก็ แลง แลง ช่วงถ้าอาหารเบิดกลางเว็นก็สิให้ผัก ให้ผักกินเป็นอาหารเสริม
อ๋อ กลางเว็นสิให้ผักอย่างเดียว
ให้ผักอย่างเดียว กลางเว็น ผักอย่างเดียว ก็ส่ำนี้ ก็บ่ได้ยาก
เลี้ยงง่ายเด้อค่ะเพื่อนๆ
เลี้ยงง่าย
แต่ว่า
แค่นี้
ต้องให้ ในปริมาณที่พอเหมาะเด้อค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราให้อาหารหลายเกินไปเนี่ย เขากินบ่เบิด มันก็สิเป็น อาหาร
อาหารเสีย
แบบเสีย มันก็สิเน่า เกิดแก๊ส เฮ็ดให้จิ้งหรีดตายในบ่อค่ะ อันนี้เราเลี้ยงไว้กินในครัวเรือนเนาะค่ะ เหลือเราจั่งสิขาย อันนี้มันเป็นหกวงบ่อ แล้วก็อยู่ในโรงอีก มันสิเป็น อีกสาม เขาเอิ้นว่า
สามคอก
สามคอกเนาะค่ะ เบิดอาหารก็ประมาณสองสอบเด้อค่ะ ก็ได้จับกินได้ ถ้าเรากินบ่ทัน เพื่อนๆก็บ่ต้องกังวลว่าเลี้ยงหลายก็กินบ่ทัน เราก็ เอาไปนึ่ง เอาไปลวก แล้วก็ฟรีซไว้ในช่องฟรีซเนาะ ช่วงระยะเวลาที่เราท่าให้มันใหญ่อีกรอบหนึ่ง เราก็มีจิ้งหรีดกินตลอดทั้งเดือนเด้อค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเนาะที่อยู่บ้านสวนสาวอีสานเฮ็ดเนาะค่ะ ในวงบ่อเราก็สิใส่เป็นแผงไข่ ก็คือว่าให้จิ้งหรีดเนี่ยมันเข้าไป คือจั่งเป็นบ้านเขาเนี่ยล่ะค่ะ
เขาไปหลบซ่อน
เขาไปหลบซ่อนเวลาเขา
ไปหลบซ่อนเวลาเขา ลอกคราบ
ลอกคราบเนาะมันจั่งสิบ่กินกัน
ลอกคราบเปลี่ยน ลอกคราบ มีที่หลบซ่อนหลาย อันนี้นะ
อันนี้ค่ะสิเป็นน้ำ
เบิดเราก็เติม
เลี้ยงง่ายค่ะพี่น้อง ประมาณ 35 ถึง
อย่างนี้
40 มื้อ
ถ้าเลี้ยงขายก็สิอยู่45 มื้อ
45 มื้อ
เลี้ยงส่ง
เพราะว่าเราต้องเน้น แบบว่าให้มันใหญ่เต็มที่ นี่เนาะ
ซ้ำนี่ ตัวนั้น ติดออกมา มันดื้อ
นี่ก็เป็นเวียกยามเช้าทุกเช้าค่ะ ที่ยายแอลต้องมาให้อาหารจิ้งหรีด ก่อนกินข้าวเราต้องมาดูแลเขาให้อาหารเขาก่อนนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวัน
ไล่ลง เขาหิว
นี่เขากินดีดีเลยค่ะ เบิดเลย นี่กินดี
มันได้กินทั่วถึงกัน เดี๋ยวน้ำมาใส่เลย
น้ำค่ะ น้ำอยู่ไสแม่
นี่น้ำแก้วนึง อยู่ข้างล่างก็สิมีขวด
อันนี้เขาก็สิเติมน้ำ
มีขวดแบบตะเกียง ตะเกียงสมัยเก่า
เนี่ยอันนั้นเขาก็เติมแล้ว
อันนี้เติมเลย
พอไหมแม่ พอ
มากรอกอันนี้ลงข้างล่าง ข้างล่างค่ะ มากิน ตั้ง ตั้งไว้ ตั้ง กัดคนเลย แค่นี้ เลี้ยงบ่ยากดอก
พี่น้อง ให้อาหารแล้ว เบิ่งเขาดูค่ะ มาจอบเบิ่งเขาขึ้นมากินอาหาร หลายคักพี่น้อง ตาแซ่บบ่จ้า ตาแซ่บเด้ แต่ว่าต้องถ่าให้มันใหญ่จักหน่อยก่อน หลายเนี่ย เห็นบ่วิถีชีวิตเขาขึ้นมากินค่ะ กินแล้วเขาก็สิลงไปหลบอยู่ในแผงไข่ค่ะ ปิดไว้ก่อน ค่ะ สาวอีสานให้อาหารจิ้งหรีดเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปการให้อาหารไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ หลังจากจบคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากสาวอีสานได้เด้อค่ะ มื้อนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ